สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพนะคะ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สุกรธรรมวาทีอีกเช่นเคยค่ะสำหรับธรรมะประจำวันนะคะสำหรับช่องปู่จันทร์องค์ดำอย่าลืมนะคะ ถ้าสมมติว่าสนใจธรรมะ ง่ายๆ เข้าใจลึกซึ้ง จากผู้ปฏิบัติจริงนะคะ รู้จริง อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดธรรมะดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ แล้วถ้ามีปัญหาในการถามก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เราจะเอาคำถามของทุกท่านมาอ่านแล้วก็จะให้อาจารย์สุกรธรรมวาทีตอบคำถามเป็นข้อๆไปค่ะ วันนี้นะคะเรามีความรู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนนะคะ ยังมีอยู่ในส่วนที่เรียกว่าเป็นคนที่อยากจะสำเร็จ เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ในคำว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าค่ะ ก็ไล่เป็นสี่ระดับนะคะ ก็คือโสดาบัน สกิทาคา อนาคา และก็อรหันต์ค่ะ ทีนี้คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าการที่จะเป็นโสดาบันได้หรือเป็นอริยสาวกของพระพุทธเจ้าได้จะต้องบวชเรียนในพระพุทธศาสนาเท่านั้น
ครับ
ก็เลยอยากให้อาจารย์ชี้แนวทางค่ะสำหรับผู้ที่ไม่ได้บวชเข้าในบวรพุทธศาสนา โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะบวชเป็นพระภิกษุได้ แต่สามารถเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ระดับชั้นโสดาบันขึ้นไป ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ขึ้นมาก็ เวลาฟังทางโลกนะเดี๋ยวนี้แต่อย่าหาว่าเอออาจารย์ทำไมใช้คำทางโลกทางธรรม
ค่ะ
ผมจริงๆกายอะผมเป็นคน ใจเนี่ยผมเป็นพระ
ค่ะ
ผมเข้าใจในธรรมะของพระพุทธเจ้าเขาเรียกธรรมคุณหก
ค่ะ
สวากขาโตภควตาธัมโม ผู้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า สองสันทิติโก ผู้ศึกษาและผู้ปฏิบัติพึงเห็นได้โดยตนเอง แต่เดี๋ยวนี้คือส่วนมากเนี่ย และเราศึกษา โอ้โหเยอะแยะเลย ทั้งบาลีเป็นมหาปริญญาธรรมทั้งอภิธรรม แต่เรียนแล้วไม่ได้ปฏิบัติ ผมสิไม่ค่อยได้เรียนแต่ว่าจะไม่ได้เรียนเลยก็ไม่ได้เรียนแต่ไม่อาวุธ
ค่ะ
แล้วก็ศึกษามาทั้งชีวิตนะทั้งชีวิตจริงๆศึกษาและเทียบเคียงธรรมะพระเจ้า จึงได้รับอนุมัติ เป็นเขาเรียกไปเป็นครูบาอาจารย์ถวายความรู้แก่พระวิปัสสนาจารย์
ค่ะ
ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นที่สี่สิบมาณปัจจุบันนี้รุ่นที่ห้าสิบเอ็ดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ผมจริงๆอดีตเป็นวิปัสสนาจารย์รุ่นที่แปด
อืม
ที่เหลือล้มหายตายจากเยอะแยะ
ค่ะ
ไปทำการค้ากันเยอะแยะทิ้งหมด ผมไม่เคยทิ้ง ผมปฏิบัติมา เนืองเนือง
ค่ะ
ในเพศบรรพชิตก็ปฏิบัติเต็มสูบ และพิสูจน์ทุกอย่าง
ค่ะ
ยืนเจ็ดวันก็ทำมาแล้ว
ค่ะ
นอนสามวันก็ทำมาแล้ว ฉันไม่ใช่ฉันขอโทษนะมันจะติดพระ ดื่มน้ำปัสสาวะก็ดื่มมาแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างปฏิบัติมาหมดเพื่ออยากจะให้เห็นธรรม
ค่ะ
แต่ปรากฏสุดท้ายเส้นผมบังภูเขา ไอ้ความอยากขวางกั้นทุกอย่างเลยไอ้ตัวตัณหาถ้าอยากก็จะไม่ได้สิ่งนั้นอ่ะเอาง่ายๆไอ้ทางเอาแค่ซื้อหวยนะ
ค่ะ
พอท่านชอบอ่ะถ้าท่านอยากท่านจำไว้อย่างเทคนิคง่ายๆนะเส้นผมบังภูเขา ซื้อลอตเตอรี่ครั้งไหนแทงหัวครั้งไหนอย่าไปอยาก
อืม
อยากก็ไม่ได้อะไอ้ลาภจะมาตอนนั้นไม่รู้ไม่ชี้เพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ
เอาละหันกลับมาที่คุณธรรม
ค่ะ
สมบัติที่บอกว่าหลอกอีกแล้ว
อืม
พระเดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติเอามาบอกเฮ้ยการเป็นโสดาบันนะอริยะบุค เบื้องต้นนะอริยะคุณธรรมเบื้องต้นเนี่ยคือพระโสดาบันต้องบวชนะต้องไม่บวชนะต้องเป็นอย่างโง่นะเป็นนี้โอ้แบ่งกันหมดทั้งเพศเพื่อน เอาทั้งโลกเลย ใครจะเป็นอริยะโสดาบันไม่โสดาบันกูไม่สนใจ กูมีเงินรวยอย่างเดียวเงินไม่ขาดมือเนี่ยกูเป็นอริยะไหม ท่านว่าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นคนที่เป็นอริยะต้องไปหาคนรวย
ใช่ค่ะ
เออแล้วอะไรคืออริยะล่ะเอาแล้วชักออกอรรถรสแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออเงินมันสำคัญนะสำหรับมนุษย์นะ แต่ว่าเงินนะคุณต้องดูก่อนเงินเนี่ยเพื่อเอาไปซื้อความสุข สุดท้ายเนี่ยปฏิบัติธรรมไปเพื่อหาความสุขนะ ตัดขบวนการตรงกลางเพื่อไปไม่เอาเงินไปหาความสุขเลย แต่ว่าคนทั่วไปปัญญาไม่ถึงบารมีไม่พอพละกำลังอ่อนแอ
อืม
ก็ไปมองเฮ้ยเรียนมา ต้องไปเรียนสูงๆเพื่อไปหาเงินไง
อืม
คิดว่าเงินเป็นความสุข
ค่ะ
สุดท้ายมันผ่านกระบวนการที่ขั้นแต่ธรรมะพุทธเจ้าไม่ต้องเลยนะ ทาน ศีลสมาธิปัญญา แค่ทำทานเนี่ยมันก็สุขหนอสุขหนอแล้วถ้าคุณทำจริงๆนะทำไม่หวังผลนะทำแบบละความตระหนี่จริงๆนะคุณจะเห็นเอาทานอย่างเดียวเนี่ยทีนี้คุณเพิ่มกำลังเข้าไปอีก
ค่ะ
ศีลมาอีกเอาละมันสุขขึ้นไปยกกำลังสองนะนะ แม่พอศีลปั๊บยกมือไหว้ตัวเองได้สนิทใจโอ้โห ท่านจะรู้ความยิ่งใหญ่ แล้วตรงนั้นเอาแค่ศีลอย่างเดียวนะท่านจะเห็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนคือเทพ เขาจะมาอยู่ในมโนของท่าน เนี่ยมันเหมือนอริยะไกลๆนะนี่ยังไม่ได้โคมหัวโสดาบันเลยนะ เอาแค่นี้แล้วคุณจะ มันเป็นร่องธรรมแห่งการเป็นอริยะคือขั้นต่ำคือโสดาบัน นี่คือศีลนะพอคุณพร้อมปั๊บนะ แล้วคุณยกมือไหว้ตัวเองได้มาไหลทุกวันนะศีลคุณ พร้อมแล้วเนี่ยมันยกมือไหว้ตัวเองได้สนิทใจ ยิ่งคุณเข่งเท่าไหร่นะละเอียดเท่าไหร่นะคุณก็ไหว้ตัวเองได้สนิท เวลานั้นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาหาคุณแล้วมันเป็นปัจจตังเวคุณรู้ได้เฉพาะตน
อืม
มันจะมีอธิธรรมากายมันจะมีเทพอะไรที่คุณแล้วคุณจะไปแยกแยะว่าเฮ้ย มูเตลูเออว่ามันไม่มีมันก็มีนะ
ค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันไม่มีมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
นี่แหละไอ้คำมันมีอยู่แล้วเนี่ย บางทีใช้คำว่าชาติหน้าเฮ้ยถ้าชาติหน้ามีมันไม่ใช่มันมีอยู่แล้ว ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ย เรียกพระมาว่าท่านไปพูดได้ไงไปบอกญาติโยมว่าได้ไง ว่าตายแล้วต้องเกิดอ่ะเราตถาคตเคยพูดเหรอ
อืม
พระก็ฟังไม่เคยก็ใช่เราตถาคตเคยพูดเหรอว่าตายต้องเกิดตายแล้วในเหตุปัจจัย ที่ท่านจะมาเกิดก็ได้
ไม่เกิด
หรือไม่เกิดก็ได้มันตามแล้วแต่เหตุปัจจัย ก็ทุกวันเนี่ยแล้วท่านเนี่ยบอกว่าจะไปนิพพาน พระเถรเณรชีเป็นหมด ถามใจตัวท่านเองดูแท้แม้แต่ท่านก็เป็นพระนะ นักบวชอุบาสกอุบาสิกา สามเณรเถรเณรชี ท่านทำบารมีและเวลาท่านปรารถนาขอโทษนะอยู่ในใจท่าน ขอให้กูไปสวรรค์เถอะก็ท่านก็ยังอยากเลย
ค่ะ
แต่ว่าอยากไปในสิ่งที่ดีๆแต่ว่าพระพุทธเจ้าสำเร็จตรัสรู้โดย เห็นทุกข์ คือไม่อยากเกิด
เห็น
แต่ว่าเราเนี่ยยังย้อน
เห็นการเกิดเป็นทุกข์
ครับเราเนี่ยอยากเกิดแต่เกิดเป็นเทวดาหนีทุกข์อย่างหนึ่งไม่ทุกข์ทุกข์มันคนละตัวกันนะ
ค่ะ อืม
ทุกข์ที่ว่าเนี่ยกำลังอธิบายทุกข์ที่ว่ามันทุกข์คนละตัวกัน
ค่ะ
ทุกข์ของพระโสดาบันคือทุกข์แห่งการเกิด ดับตรงนี้ได้มาไหร่มันไม่กลัว มันเหมือนมันเป็นร่องธรรมแห่งการไม่เกิดอีกแล้ว
ค่ะ
นี่ไม่ต้องเอาปริยัติมานะไอ้สังโยชน์สามไอ้ละวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส อ่า ทิฏฐิวิจิทิฏฐิอ่าสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสไม่ต้องพูดถึง ปริยัติจะเถียงก็ไม่จบ
ค่ะ
ถ้าใครเรียนสูงหน่อยก็ละเอียดหน่อย เอาแค่วิจิกิจฉาคุณไม่สงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกแล้ว คุณไม่เดินผิดทาง
ค่ะ
เชื่อเรื่องกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อว่า
เนี่ยมัน
เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ถูกต้อง
ค่ะ
นี่มันเป็นร่องธรรม
ค่ะ
เขาเรียกว่าอริยะบุคคลเบื้องต้นคือศีลมันสมบูรณ์ ศีลเมื่อสมบูรณ์แล้วนะมันพร้อมที่จะแล้วมันเข้าใจใน เกิดแก่เจ็บตายมันไม่กลัวเจ็บหรอกมันไม่กลัวตายหรอกมันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นร่อง
ค่ะ
เหมือนอะไรแล้วแต่เขาเริ่มเข้าไปเท่านั้นเอง และตรงนี้มันเป็นปัจจตังเวรู้ได้เฉพาะตนเนี่ยคืออะไร คือพระโสดาบัน
ค่ะ
และอีกหน่อยก็ถ้ามันไปสูงขึ้นไปก็ไป สกทาคามี
ค่ะ
อนาคามีและอรหันต์
ค่ะ
เนี่ยแต่โสดาบันคือได้เอาว่าง่ายๆรวมความนะ คุณไม่สงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกแล้วและจะไปเกิดหรือไม่เกิดมันแล้วแต่เหตุปัจจัยของท่านทีนี้ถ้าคุยรายละเอียดอีกนิดนึงเพื่อความรู้นะ
ค่ะ
ในพระสูตรเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อคุณได้โสดาบันบุคคลแล้วนะ มันมีอีกสามระดับ เขาเรียกสตะขตุง อาโกลังโกละเอกพีชีคือมันอยู่ที่บารมีของท่าน บารมีถ้าท่านแข็งแกร่งมากนะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ
ค่ะ
ถ้าบารมีปานกลางเกิดอีกไม่เกินสามชาติ
ค่ะ
บารมีแข็งแกร่งจริงๆสั่งสมแล้ว เอาจริงเอาจัง
ตัดเลย
เกิดอีกไม่เกินชาติเดียวแต่ยังไงก็ต้องไปต่อสกทาคามีอนาคามีและอรหันต์ที่คุณธรรมแต่ละอย่างจะค่อยๆเริ่มไป
ซึ่งการเกิดครั้งใหม่นี่ก็คือจะไม่มีวันไหลกลับมาแล้ว
ไม่มี
ค่ะเมื่อสำเร็จ
มัน มันเหมือนเราเป็นปานเป็นไฝเรา
อืม
มันจะติดตามไปเหมือนวิชาการติดอยู่ในกายเราแต่ไอ้คุณธรรมอะไรเนี่ยมันติดคาใจมันติดในดวงวิญญาณของเรา
อืมค่ะ
คุณจะไปเกิดไปแล้วแต่แต่ว่าคุณสมบัติมันอีกอย่างหนึ่ง
แต่ปิดทางอบายภูมิแน่นอน
คือ ถูกต้องแต่กี้ยังไม่ได้พูดถึงคุณทักมาดีแล้วคือมันปิดอบายภูมิสี่มันจะไม่ไปเกิดแล้วอบายภูมิสี่คือเปรตหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อสุรกายหนึ่ง
ค่ะ
สัตว์เดรัจฉานหนึ่ง และอะไรตัว
อ่าอสุรสัตว์นรก
สัตว์นรกหนึ่งอ่ะสี่อย่างปิดที่จะไปเกิดอย่างนี้ก็คือมนุษย์
มนุษย์
เทวภูมิ พรหมถึงบอกพอดีพอดีนะถ้าคุณไปเกิดสวรรค์นะโอ้โหเอาเรื่องนานนะ
อืม
แต่มันก็ไปปฏิบัติสวรรค์นะแต่คุณอย่าลืมนะไปสวรรค์
หมายถึงว่าชาติในสวรรค์นั้นนานยาวนานด้วย
ยาวนานด้วยแล้วเจอแต่ของสุขด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าคุณเห็นแต่สุขแต่คุณเห็นทุกข์ไหม
ไม่เห็น
คุณไม่เห็นทุกข์แล้วคุณไม่เห็นธรรมหรอกว่าเพลินเลยโอ้โหนึกอยากจะมีเมียสิบคนร้อยคนไม่มีใครว่านะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าโสดาบันมีเมียได้ถูกต้องไหมคะ
มัน อาจถูกกล้องมันกามเขาเรียกกามเนี่ยบางคนไม่เข้าใจเขาเรียกกามมาคุณอารมณ์
อืม
บางคนนึกว่าเสพกามไม่ใช่
อืม
ยินดีพอใจในรูปยินดีพอใจในเสียงยินดีพอใจในกลิ่นยินดีในพอใจในรสยินดีพอใจในการสัมผัส
อืม
ทุกอย่างเกิดแต่ใจทั้งนั้น
ค่ะ
ใจเป็นผู้ยินดีมันยินดีมันตรงข้ามกับไม่ยินดี
ค่ะ
ไม่ยินดีมันคือโทสะ
ค่ะ
ไม่พอใจพอใจกับไม่พอใจ
ค่ะ
อย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าสอนให้ละนะในขณะที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรส ลิ้นรับรสกายสัมผัสใจนึกคิดเนี่ยขณะนี้ปุ๊บเนี่ยต้องพิจารณาก่อน
ที่
อย่าไหลไปตามกระแสต้องทวนกระแสทวนกระแสคือพิจารณาซะก่อน ว่ามันเป็นคุณเป็นโทษแล้วมันถูกต้องไหมถูกต้องไหม
ค่ะ
เนี่ยพิจารณาเนี่ยบ่อยๆทำบ่อยๆ
ทีนี้ก็เลยจะบอกอาจารย์ว่าในกรณีที่เป็นโสดาบันแล้วจะไปไหนกลับ
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับว่าถ้าสรุปเราเป็นเป็นเทวดาก็จะเป็นเทวดาที่ส่วนใหญ่จะชอบมาฟังธรรม
ครับ ครับ
ตามในพระสูตรที่เคยมีถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
ก็คือยังไขว่คว้าธรรมอยู่ไม่ได้หลงสุขในการเป็นเทวดา
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะอาจารย์อย่างนี้อาจารย์ก็กำลังสรุปให้หนูฟังว่า
ถูก
ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง
ครับ
เป็นผู้ชาย
ครับ
อยู่ในเพศบรรพชิตหรือไม่
ใช่
สามารถจะสำเร็จ
ใช่ได้หมด
ได้หมด
ได้หมด
ค่ะก็เนาะ
แล้วก็ไอ้เทวดาเนี่ยทั้งอีกนิดนึง
ค่ะ
เทวดาก็มีฟังธรรมเขาก็มีกลุ่มกวนของของสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐินะ
อืมจะมีดีมีไม่ดี
ก็มีกวนโจร
อืม
มีแก๊งทำเดียมดีแก๊งไม่ดีแก๊งขาวแก๊งเทาเหมือนมนุษย์อะไรเนี่ย
อืม
แล้วมโนมันเหมือนดูหนังทุกอย่างมันจินตนาการโดยใจทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
มีเพศไม่มีเพศมันเป็นจินตนาการแต่ว่ามันสวรรค์เราไม่ต้องอะไรไปทำไมเราอยากตายแล้วเกิดสวรรค์นะเพราะมันมีความสุขไง
อืม ค่ะ
แต่กลับไปถามพวกสวรรค์พวกเทวดาเนี่ยเฮ้ยถ้าตายแล้วอยากเกิดเป็นอะไร
อยากเกิดเป็นมนุษย์
อยากเกิดเป็นมนุษย์มันถูกสุขและทุกข์มันพอๆกันมันปฏิบัติธรรมได้ง่าย
ซึ่งเป็นความหมายคำว่าจุติ
ใช่
ซึ่งแปลว่าความเกิด
อ่าจุติแปลว่าตายนะคนทุกวันนี้คือเข้าใจว่าอย่างนั้น
อืม
จุติแปลตายปฏิสนธิคือเกิด
อ๋อ
เนี่ย ทุกวันนี้เพราะมันมันมาจากอะไรเขาเรียกปันปฏิสนธิจุติแม้พอคุยถึงตายเอาและเสียงรบกวนอีกแล้วไม่เป็นไรครับเราก็คุยอันนี้นะธรรมชาติ
ค่ะให้ธรรมชาติ
ไม่ผมจะเจออย่างนี้ประจำ
อืม
ธรรมะของผมบอกตรงมันเป็นธรรมะแห่งโลกุตตรธรรมกะลาคว่ำต้องหงาย ไปที่ไหนบอกลูกศิษย์ลูกหาเจอทุกที่ไอ้เรื่องเวลาเสียงเผยแผ่ธรรมะไปแล้วเนี่ย ต้องโดนอุปสรรคตลอดนานๆแต่เราโอเคเขามาโมทนา
ค่ะ
เนี่ยเทวดาทั้งหลายบางทีโมทนาเทวดาบางคนก็มาสร้างอุปสรรค
บางทีไปพูดถึงท่านพอดี
อ่าบางทีถูกใจแล้วไม่ก็บอกแล้วอารมณ์มันคือพอใจกับไม่พอใจไง
<laughs> นี่ซึ่งทำให้ทุกคนทราบเลยนะคะว่าเทวดาก็มีอยู่จริงไม่ได้คิดผิด
ใช่ ใช่
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญใจเราเป็นผู้ปรุงแต่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
มองโลกในแง่ดีเขาไว้เนี่ยถึงเขาว่าไม่ดีเราว่าไม่ดีเฮ้ยเราเสียเราไม่เสียหรอกเขามาโมทนาเรา
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มองสิ่งไม่ดีให้เป็นสิ่งดี
ค่ะ
มองกลิ่นที่ไม่ดีให้มันเป็นกลิ่นดี
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าไปตีโพยตีพาย ไปเบียดเบียนคนอื่นไปกล่าวโทษคนอื่นเช่นว่าเวลา เราดีจริงแต่ชอบไปติคนอื่นอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่ดีนะเอาแค่ง่ายๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปติเขาทำไมเขาไม่ดีก็เรื่องเขา
ใช่ค่ะ
เราพยายามติตัวเองเตือนตัวเองเดินในทางกุศล และสิ่งทั้งหลายมันมีผลอย่างนั้นอย่างที่พระเจ้าบอก
มันก็ จะไปเข้าคำว่าโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัว
ใช่พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า เหตุปัจจัยมันสำคัญ
อืม
ท่านจะไปเกิดหรือไม่ไปเกิดหรือจะเกิดเป็นอะไรมันก็เรื่องของท่านที่เป็นผู้กระทำ
ค่ะ ค่ะ
กรรมสกตา
ค่ะ
มีกรรมเป็นของของตนกรรมุนาวัตตีโลโก
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
พอสมควรไหมวันนี้อ้าวพอสมควร
ค่ะ ค่ะนั้นก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านอาจารย์สุกรธรรมวาทีไว้ณที่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากฟังธรรมะแบบ แบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มา เราไม่ว่าท่านจะถามอะไรมานะคะ อาจารย์สุกรธรรมวาทียินดีตอบทุกคำถามสำหรับท่านผู้ฟังค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ